ยอมใจเลย กบ ปภัสราใจกว้าง สามีขอกลับไปหาเมียเก่าบ้าง เป็นอีกคนที่ตั้งแต่เจ้าตัวมีครอบครัว ก็พักในวงการไปนานเลยทีเดียว สำหรับดารามากฝีมืออย่างกบ ปภัสรา หลังจากที่เจ้าตัวอยู่กินกับสามีอย่างคุณเอ๋พรเทพมาเกือบ 20 ปี แถมยังมีลูกสาวสวยน่ารักร่วมกันอีกด้วย อย่างที่รู้กันดีว่าคุณเอ๋นั้นเคยมีภรรยาเก่ามาก่อน นั่นก็คือคุณศรีสกุล แม้ว่าทั้งคู่จะจบกันไปนานแล้ว แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่ โดยก่อนหน้านี้สาวกบออกมาเล่ารายละเอียดว่า รับได้แม้สามีจะเคยมีลูกมาก่อน ตนเองกับคุณศรีสกุลก็สนิทกันพอสมควร อย่างเช่นเวลาที่จะมีเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ คริสต์มาส เราก็นัดกันกินข้าว มีความสุขดี ครอบครัวเราดีมาก ไม่ได้มีปัญหาอย่างไร อยู่กันอย่างเข้าใจและเป็นตัวเอง ดูแล้วอบอุ่นมาก หลายคนบอกตนเป็นเหมือนซินเดอเรลล่า ก็อาจจะเป็นแบบนั้น ด้วยความที่เคยเป็นนักแสดงมาก่อน แล้วเราไปคบกับคนตระกูลดัง ทุกวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน เราสองคนห่างกันเกือบ 20 ปี ไลฟ์สไตล์ก็ต่างกันพอสมควร แต่อยู่กันไปสักพัก ก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ ส่วนลูกสาวอย่างน้องเหนือ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว น้องเรียนเก่ง กีฬาดีตั้งแต่เล็กแล้ว บุคลิกเหมือนทั้งพ่อและแม่ เจอกับสามีคนนี้ด้วยความบังเอิญ มีคนรู้จักแนะนำมา คุณเอ๋ไม่ชอบคนเป็นแม่บ้านสักเท่าไหร่ ตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังหมดเลยว่า เคยหย่ามาก่อน มีลูกติดอีก3คน ไม่นานเราก็ตัดสินใจ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้ชีวิตยังไง แต่งกันใช้เวลาเพียง2เดือนเอง แรกๆไม่อยากให้ใครรู้เลย ปิดมาตลอด สุดท้ายก็ต้องประกาศออกไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com